หนึ่งสามสองอ่ะ เอาละออกมาแล้ว
ใครขึ้นมาก่อนครับ เอาแล้ว
โอ้โห หมายเลข
สอน
สิบสองวรวิทย์ทองบ่อหรือเปล่า
น่าจะเป็น ไม่ใช่แล้ว เห็นปั๊บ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 พัศกรปิยะวงศธร พัศกรขึ้นมาก่อนครับหมายเลขสาม มาแล้วถ้าปล่อยพัศกรขึ้นมาพวกท่านก็ตามทันหรือเปล่าครับมาแล้วโออิชิขึ้นมาแล้วครับ เป็นนักแข่งเกรดเอของประเทศไทยดีครับขึ้นมาแล้ว แปดล้อสนามครับผู้ชมครับแปดล้อสนาม รุ่นนี้มันแน่นอนครับ
ใน
วี เอส แอล นะครับแต่วันนี้เขาบอกว่า ระบุความมันไว้ในสนามเต็มเอี่ยมเลยครับมีธนพัฒน์ไทยด้วยครับหมายเลขทองหนึ่งลงไปขี่ด้วยเอาแล้ว เกิดแล้วเกิดความมันขึ้นมาเลยครับพี่โชครับแล้วมีนะจ๊ะลงไปด้วยครับหมายสองสองครับนะจ๊ะ เอาแล้วนะจ๊ะเราลงไปด้วยครับนะจ๊ะขึ้นอันดับที่สามครับ เอาแล้ววรณกยาขึ้นอันดับที่สามครับในขณะนี้
เรามาดูกันยาวๆเลยสำหรับในเรื่องนี้แปดรอบสนามด้วยกันนะครับ
ที่สองไล่บี้ขึ้นมาเลยครับหลับ ภาสกร นาจิ๋วมองเห็นไหมนะ โอ้ย แม่ไปกลางทุ่งเลยอันนี้วิ่งทุ่งเลยครับ ภาสกรปิยะวงศ์ธร สวยไหมนะจิ๋ว สวยมากเลยครับ นะจิ๋วมองนอกแต่พอมองในเอา
เออ ดู
นี่ครับหนึ่งสอง สี่สองน่าจะเป็นหนึ่งสามสอง สี่สองครับ
ตอนนี้ผู้นั้นนั้นเป็นโออิชินะครับพัฒกร ปริยพงศ์ธรตำแหน่งที่สองติดตามไปนั้นเป็นใครเรา
ลม
ยังโอ้โห
ตำแหน่งที่สองหรือโลครับเริ่มล้มครับเป็นใครครับ เจ้าเต้ยหรือเปล่าหรือ
ณัฐพลคำชูนะครับไล่ไปตามไปตำแหน่งที่สอง
โอ้โห เอ๊บ
ตำแหน่งที่สี่นั้นเป็นหนึ่งสามสองสุภัทรชัยปักเครือ
อยู่พระชายปักเครือเรตามตูดมาด้วยนะครับแต่น้องโออิชิยังนำมาลิ้วนะครับ เสื้อสีส้มสวยนะครับ ต่อหนึ่งธรัต ธนพานิไทย
ที่สามนั้นเป็นธนรัตน์พานิชไทย
หมายเลขตองหนึ่งนะครับ รัตพลคำชูหมายหนึ่งเก้า โอ้โหจัดจ้านะครับรุ่นนี้ครับ บิดกันไม่ต้องพูดถึงเลยครับแม่ ขันเร่งมีแต่เร่งอย่างเดียวไม่มีเบาครับมีแต่ดัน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 อย่างเดียวนะไปไหนครับนะจ๊ะ ไม่เห็นนะจ๊ะเลยครับในจอทีวีมาเลยครับนะจ๊ะขึ้นมาแล้ว เห็นแล้วนะจ๊ะเรามาแล้วครับ หน้าอันดับที่สี่หรือเปล่า นึบฮึบหนึ่งสามสองอันดับที่สี่ที่สาม หนึ่งสามสองจะเต้ย มาแล้วสุภรชัยปักเครือ โอยชิยังไงครับ
ตอนนี้ผู้นำนั้นนำยังไปกันด้วยดี
ที่สี่ก็เต้ย แล้วธัญพงศ์อยู่ตรงไหนยังมองเห็นธัญพงศ์สุขเจริญ
ยังไม่เห็นธัญพงศ์ ตอนนี้ผู้นำนั้นยังไปได้สวยเลยทีเดียวตำแหน่งที่หนึ่งของโออิชินะครับ และ อืม
ผู้นำโออิชิครับขึ้นมาลูดเลยครับ ขึ้นมารวดเดียวเลยครับแม่ ภาพใครยังเห็นครับ ปียนัทปีนัทหมายเลขสี่ครับเจ้ากักปีนะ ปียนัท ปีนัทน่าจะขึ้นเหนือเกษริ ใช่ไหมหมายเลขสี่ไหมใช่ไหมดับที่สองไหม
น่าจะใช่น่าจะเป็นปิยะเกิดสิริอ่า
เอาแล้ว นักแข่งเกรดเอเลยครับ ที่หนึ่งนี่ไปเรื่อยครับหมายเลข สาก็ไปแล้วนี่ครับโออิชิพัชกร ปิยนัทครับดับที่สอง เป็นปิยนัทเกิดสิริ เอาแล้วครับ ที่สามที่สี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับหนึ่งสามสองครับสุภชัยผักเครือแต่ยังไม่เห็นธัญพงศ์อยู่ตรงไหนครับ ใช่หรือเปล่าคันนี้ โคลนปะเต็มไปหมดอึ๊บ ลองมาดูดิครับแม่ ดูดิครับว่าทีหนึ่งนี่ไปเร็วเลยครับ ถือบอกครับม้วนเดียวครับ ม้วนเดียวจบหรือเปล่าครับเห็นแล้วธัญพงศ์ถูกเลืองขึ้นมาอีกคันหนึ่ง สุพรรณชัยผักเครือ
และแข่งในรุ่น
หรือน้องเต้ย เราต้องมาดูดีครับว่า ใครจะผ่านตรงลุกแปดรอบสนามครับรุ่นนี้แปดรอบ เฮ้ยอย่างมาสอนสิริ ไม่ได้ลงครับพัตกร อย่างดูดีครับว่า ทีหนึ่งนี่ไปเลี้ยวเลยครับ ห่างนะครับนะห่างไกลเลยครับ เกือบครึ่งรอบ น้องโออิชิครับมาแล้วผ่านหน้าครับ
ตอนนี้หายจากจอไปคือเจ้าเต้ยหรือเปล่าหนึ่งสามสอง
นี่นะครับ นี่ผู้นำครับ
หมายเลขสามนั้นเป็นโออิชิ
และผู้ตาม กัก ปิยนะเกิดสิริ ปิยนะโอ้โห อะไรครับ
เอาละเป็นโอ้โหคู่นี้ไล่กันอย่างมันเลยทีเดียว
หนึ่งก็สองแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วหนึ่งก็สองครับ
โอ้โห
สนุกครับคู่หลังครับ โอ้โหต้องมาดูสองก็สามครับ ไล่กดไล่ดันกันแล้วน้องก็สาม
โอ้โห
ยังไงครับ โอ้โห
หนึ่งเก้าล้ม
ลม
โอ้โหตองหนึ่งขึ้นไปเลยทีเดียว
โอ้โห ถ้าคู่หลังก็ล้มโออิชิก็บอกว่า สบายสบาย
สบายสบาย
เอาเพลงเบิร์ดมาร้องเลยครับ เบิร์ดธงชัยเลยครับมาแล้วรอบสุดท้ายครับเรียบร้อย โออิชิพัสกรข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับ มอบเพลงเบิร์ดให้เลย นี่กิจ ที่สองได้แก่ กัก ปิชนะ เกิดสิริ